สวัสดีครับผมพอดีวันนี้มีการไถนะครับเพื่อจะปลูกอะไรสักอย่างเป็นแปลงที่มี ลำไยระยะห่างไว้นะครับโซนนี้เป็นโซนว่างๆก็เลยไถเตรียมดินไว้เห็นดินมันมีความอุดมสมบูรณ์ดี ก็เลยจะมาใช้เทคนิคที่ผมใช้เมื่อหลายปีก่อนที่มาทำเกษตรนะครับแปลงนี้เป็นดินลูกรังนะครับเป็นหินทั้งก้อนเลยปัจจุบันเนี่ยไถลงลึกได้เกือบเกือบสามสิบเซนนะครับแล้วก็ดินมีความร่วนซุยมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับอันนี้เป็นแปลงจริงอยู่เนินบนครับเมื่อก่อนปลูกอะไรก็ไม่ได้นะครับปลูกอะไรก็ไม่งามผมใช้วิธีปรับปรุงบำรุงดินเรื่อยมาเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมาว่าดินไม่ดีแก้ยังไงอันที่จริงเนี่ยเอ่อมันต้องแก้ด้วยอินทรีย์วัตถุครับ ผมมีห้าเคล็ดลับมาบอกในคลิปนี้ก็คือหนึ่งละก็คือการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินครับอย่างเช่นว่าการไถกลบปุ๋ยพืชสดก็ได้นะครับเมื่อก่อนก็จะเห็นคลิปที่ผมหว่านปอเทืองบ้างถั่วเขียวบ้างนะครับแล้วก็ไถกลบในช่วงที่ระยะกำลังออกดอกเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ พืชจะมีไนโตรเจนสูงนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก รองพื้นหลุมทุกจุดในแปลงที่ปลูกเพราะว่าถ้าเราจะบำรุงทั้งแปลงเนี่ยมันก็ทำได้ยากมันเหนื่อยด้วยก็เลยใช้วิธีรองพื้นหลุมไปก่อน แล้วค่อยหา อินทรีย์วัตถุ ที่มีในท้องถิ่นนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นแกลบดิบ แกลบเผาขี้เถ้าจากเตาถ่านหรือปุ๋ยคอกนะครับมาใส่รอบโคนต้นหรือแม้กระทั่งคลิปการตัดต้นกล้วยมากองรอบโคนต้นก็เคยทำออกไปแล้วนะครับเป็นการบำรุงดินเฉพาะจุดแต่ถ้าแปลงกว้างๆแบบนี้ หาปุ๋ยคอกมาเทใส่สัก สิบถึงยี่สิบ กระสอบทุกปีทุกรุ่นทุกฤดูกาลของการไถปลูกนะครับและที่สำคัญครับก็คือการคลุมพืชที่เราปลูกด้วยเศษหญ้าแห้งใบไม้แห้ง ผ่านไปแค่ไม่ถึงหนึ่งฤดูฝนก็จะย่อยสลายทั้งหมดแล้วทั้งหมดคืออินทรีย์วัตถุที่ใช้บำรุงดินได้ทั้งหมดไม่ต้องขนออกจากแปลงนะครับหรือแม้กระทั่งการตัดแต่งกิ่งครับการตัดแต่งกิ่งเนี่ยเราก็เอาเศษใบไม้ก็เอาเศษที่ตัดนั่นแหละกองไว้รอบโคนต้นอาจจะเลาะเอาแค่ใบนะครับ อันนี้เป็นสวนลำไย แต่ละปีจะตัดแต่งกิ่งแล้วก็เลาะเอาใบออกเอาไม้มาเผาทำเป็นฟืนนะครับอย่างที่สองครับก็คือจะใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักผมเคยทำเป็นคลิปออกไปแล้วนะครับก็คือใช้ปุ๋ยหมักจากต้นกล้วยนั่นแหละเอาต้นกล้วยมาหมักรวมกันแล้วก็มีรำละเอียดแล้วก็มีกากน้ำตาลแล้วก็มีการใช้น้ำหมักชีวภาพ นะครับ เพื่อบำรุงดินน้ำหมักที่ผมใช้จะเป็น น้ำหมักที่ทำจากหน่อกล้วยนะครับก็คือเอาหน่อกล้วยมาหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนั่นเองแต่ว่าจะเติมพวกพืชที่มีไนโตรเจนสูงนะครับอย่างเช่นสโหน กระถินเพกาแล้วก็ยอดสะเดานะครับประมาณนี้เพื่อเป็นสารไล่แมลงได้ด้วย ใช้ฉีดพ่นทางดินก็ได้ทางใบก็ดีหรือปล่อยตามระบบน้ำก็ได้นะครับอย่างที่สามครับก็คือการปลูกพืชคลุมดินเน้นพืชไนโตรเจนสูงดินที่กระด้างดินที่แข็งเนี่ยดินขาดธาตุอาหารเนี่ยถ้าเราปลูกพืชคลุมดินนะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยพืชสดก็ได้อย่างเช่นพวกปอเทืองสโหน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมชอบปลูกฟักทองนะครับเพราะว่าฟักทองเนี่ย มันเป็นอีกหนึ่งพืชที่สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาไว้ในปมรากได้ด้วยหลักการของแบคทีเรียชื่อว่าไรโซเบียมครับ ปลูกฟักทองทำให้ดินดีเพราะว่ามันสามารถคลุมดินได้แล้วก็รากก็จะ มีปมเล็กๆเป็นการสร้างขึ้นของ ไรโซเบียมนะครับเพื่อจะตรึงไนโตรเจนจากอากาศเข้ามาไว้แล้วก็ช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินของเราได้พวกถั่วพวกอะไรก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ฟักทองจะขาดไม่ได้เลยทุกฤดูกาลครับปลูกฟักทอง เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดินด้วยอย่างที่สี่ก็คือจะปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับอยู่เรื่อยๆก็คืออย่างที่บอกไปครับ เติมอินทรีย์วัตถุ หาไม่ได้จริงๆก็เอาเศษหญ้าแห้งใบไม้แห้งนั่นแหละมาไถกลบไม่ต้องออกจากสวนเอาที่หาได้จากท้องถิ่นของเราอย่างเช่นขี้เลื่อยเนี่ย ผมก็เคยไปขนมานะครับขนมาใส่แปลงแล้วก็กากมันสำปะหลังแปลงที่เห็นที่ที่ไถอยู่เนี่ยก็คือมันจะมีทั้งกากมันสำปะหลังแล้วก็ขี้เลื่อยทั้งขี้เถ้าเอาใส่รวมกันหมดเลยคาดว่าจะปลูกมันสำปะหลังทดลองสักสี่แถวนะครับซึ่งก็ได้ใส่พันธุ์มาแล้วคาดว่าแต่ละเง่าที่ปลูกในแปลงนี้ก็น่าจะสิบกิโลขึ้นนะครับ เดี๋ยวคงได้อัปเดตให้ชม เพราะว่าปรับปรุงบำรุงดินดีแล้วแต่มันก็ใช้เวลาถือว่าค่อนข้างไม่นานครับ ปีเดียวเน้นหามาเติมเรื่อยๆปีสองปีก็เห็นผลแล้วอันนี้จากดินลูกรังกลายเป็นดินแบบนี้ทำสวนไม้ผลข้างบนนะครับก็มีใบเขียวสดเป็นลำไยที่ว่าจะทำ นอกฤดูในอีกไม่กี่เดือนนี้นะครับอย่างที่ห้าครับก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนถึงแม้ว่าจะมีสวนไม้ผลอยู่แต่ผมก็ชอบปลูกผัก ปลูกถั่วปลูกฟักทองไปเรื่อยครับเพราะว่า มันจะเป็นการลดปัญหาดินเสื่อมแล้วก็ลดปัญหาเรื่องโรคแมลงได้ด้วยเพราะว่าถ้าเราปลูกพืชอย่างเดียวเนี่ย แมลงศัตรูพืชมันเยอะโซนที่เห็นกำลังไถเนี่ยมันเป็นโซนระหว่างกลางของสวนลำไยนะครับก็จะปลูกพืชเสริมเข้ามา เพื่อล่อแมลงให้มากินอย่างอื่นบ้างประมาณนี้ก็คือการปลูกพืชแบบผสมผสาน ในแปลงใหญ่ถ้าปลีกย่อยออกมาก็คือปลูกผักรวมมิตรในแปลงเล็กๆประมาณนี้ที่ผมเคยทำเป็นคลิปออกไปนะครับสรุปก็คือการปรับปรุงบำรุงดินตามแนวเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็คือ เอ่อใช้ปุ๋ยเคมีบ้างนะครับในการใส่ พืชผลไม้ผลที่เราปลูกแต่ว่าเราต้องเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไป โดยเฉพาะปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยหาง่ายมากหรือแม้กระทั่งเศษขี้เถ้าพวกนี้ก็ใช้ได้หมดเลยแล้วก็แกลบไม่จำเป็นต้องหมักก็ได้ถ้าเราเอามาโรยแปลงนะครับเอามาหว่านแล้วไถกลบเลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งกากมันสำปะหลังที่ราคาถูกมากถ้าสวนไหนอยู่ใกล้ลานมันพวกนี้ ก็สามารถไปขอแบ่งซื้อเขาได้ แปลงนี้ผมใส่ไปประมาณหนึ่งตันเป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีเลยนะครับสำหรับปรับปรุงบำรุงดินของเราปลูกอะไรก็งามในระยะยาวด้วยลองนำไปใช้ในสวนดู สวัสดีครับ